สวัสดีครับ จะซื้อโน้ตบุ๊กให้บริษัทสักเครื่องหนึ่ง ก็ก็ต้องมา รีวิวทุกครั้งว่าจะเอาอะไรบ้าง เนี่ย มีสเปคอยู่ สเปคนะ เดี๋ยวเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามงบประมาณ อ่ะ เริ่ม เริ่มต้นด้วยสเปค ที่ อยู่ล่างสุด ก็มองที่ ไอ สาม Gen U Gen U เนี่ยเน้นประหยัดไฟ ก็เป็นตัวที่ราคาถูกที่สุดแล้วแหละ ก็ยังไม่ถูกมากหรอก แต่ว่ามันก็เป็นตัวที่พอรับได้ เห็นไหม base speed อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แต่ว่าทำงานแบบเบามาก ไอตัวเทอร์โบหรือว่า Max Speed มาที่ สี่จุดสี่จุดหนึ่ง ในยุคนี้เนี่ย สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็ถือว่า จะช้าแล้วนะ ก็ถือว่าอันนี้เป็นงาน เห็นไหมผมเขียนว่าเป็นงานอย่างเดียว ทำงานอย่างเดียวอะ ดู YouTube ไป จะทำงานมันก็ใกล้แล้วนะ เพราะว่า ซี พี ยู มันสอง core ไง สอง core เนี่ย มันทำงาน สักอย่างหนึ่งมันก็ใช้เกือบเต็มแล้ว ฉะนั้นอันนี้ก็คือเหมาะกับงานเอกสาร งานทั่วไป พนักงานทั่วไปได้หมด ไม่ต้องเน้นความแรง อันนี้ราคาพวกนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นห้าหมื่นหกมากเพราะเนี่ยโน้ตบุ๊กนะ เนี่ย mobile mobile กับโน้ตบุ๊กหมดเลย จะซื้อโน้ตบุ๊กให้ บริษัทสักเครื่องหนึ่ง แต่มีโจทย์ โจทย์คือ เป็นระดับ อืม ระดับผู้จัดการเนี่ย อาจจะมีการเอาเอาไปเอางานไป present ฉะนั้นเนี่ยผมจะมองว่า คอมพิวเตอร์ที่เราจะ present เนี่ยต้องเป็นคอมพิวเตอร์ที่ที่ มี Max Speed สูงไว้ก่อน เพื่อที่ว่าทำงานอย่างรวดเร็ว แต่ทำงานไม่นาน แสดงว่าอาจจะใช้ core ไม่เยอะ แต่ speed ต้องสูงเนี่ย ผมก็เลยขยับไป ขยับไป ไอ ห้า ไอ ห้า ตัวนี้เนี่ย Gen สิบเอ็ด เนี่ย ตัว จี เจ็ด เนี่ย speed ก็ยังตัวนี้พูดถึงนะ มันแค่ core สูงเห็นไหมมันทำมันได้ ได้มากขึ้น แต่มันยังไม่ speed ไม่สูงนะ ก็เนี่ยตัวเนี้ย สี่จุดศูนย์ กับ สี่จุดสอง เนี่ยน้อยมาก ก็ต้องขยับแหละ ตัวนี้ไม่เอา นี่ไง ต้องเป็น ไอ เจ็ด ละ ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด จี เจ็ด ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดแค่ สี่ core core น้อยหน่อย คือเป็นงานเร่งด่วน เหมาะกับงานออกไปนอกสถานที่ แต่ speed มันสูงเลยเห็นไหม Max Speed Turbo เนี่ย Max Turbo ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ก็เป็นงานเป็นคอมตอบโจทย์ เกี่ยวกับการ present งานข้างนอก เราไม่ต้องถึงขั้นระดับ นี่ระดับตัว ไอ เจ็ด อ่า ซี ดี เอช เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้เนี่ยเป็นงานมองว่าเป็นงานทำงานจริงจัง เนี่ยทำงานหลายอย่างอาจจะเป็นงานลักษณะตัดต่อวิดีโอด้วยนะถ้าตัวเนี้ย รวมกับมีการ์ดจอด้วย ซึ่ง core สูงสูงคือทำงานหลายอย่างพร้อมกัน เนี่ย speed ได้ core ได้ ตัว base speed ก็ สองจุดสาม มันจะเทียบกับตัวนี้ดิ ตัวนี้อาจจะ ตัวเนี้ยเน้นทำงานหลายอย่างนะ แต่ตัวเนี้ยเน้นทำงาน หนักๆทีเดียว ตัวเนี้ย ผมผมเล็งไว้ตัวนี้แหละตัวนี้ เนี่ย ซี พี ยู ไอ เจ็ด นะ ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด จี เจ็ด ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ ส่วนค่า เอ เอ็ม ดี Ryzen ตัวนี้เนี่ยเน้น ทำงานหลายๆอย่าง แต่เป็นงานที่ ไม่ต้องใช้ความความเร็วสูง แต่ทำทำได้หลายอย่างมากพวกนี้เนี่ย Max Speed แค่ สี่จุดสาม Base Speed ที่ หนึ่งจุดแปด เปิดคอมทิ้งไว้เนี่ย คุยไปเรื่อยเปื่อย ไป present งานที่ ที่งาน present อ่ะ ก็เปิดได้นานเนี่ย เพราะ base speed มันต่ำเนี่ย ก็เนี่ยกินไฟเนี่ย ส่วน ตัวนี้ ลงท้ายด้วย H เอ่อ X ตัวนี้เห็นไหม เป็นงานที่ลุยละ นี่ สี่จุดหก เนี่ย max speed งานลุยเห็นไหม power มันเยอะมาก เห็นไหม base speed มัน สามจุดสาม คือพร้อมที่จะลุยตลอดเวลาพวกนี้ขนาดเป็นโน้ตบุ๊กนะเนี่ย ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นงาน เป็นงาน render outside นะ เป็นงานทำอะไรสักอย่างอยู่ที่ไซต์งาน เช่นคุณจะต้อง เอ่อเปิด AutoCAD มา มา มาดูงาน แล้วก็ทำหลาย ๆ อย่างส่งอีเมลสารพัด present ไปมา เนี่ย AutoCAD SketchUp อะไรต่าง ๆ หรือว่า render วิดีโอตอนนั้นประมาณนี้ นี่คือเป็นงานที่ทำงานเต็มรูปแบบ หนัก ๆ ได้สบายหลาย ๆ งานด้วยเนี่ยแปด core คือหลาย ๆ งาน ก็ ฉะนั้นผมก็กลับมา นี่ก็แพงหน่อย ผมก็ตับกลับมาที่ตัวนี้ สรุปคือเป็น i โอ้ยหมาตัวนี้ เดี๋ยวถลกหนังกินซะเลยเนี่ย อืม ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด ตัว จี เจ็ด นี่ สี่ core ตัวนี้แหละ Max Speed ที่ สี่จุดเจ็ด อ่า ส่วนเรื่องจะเอา ยี่ห้อไหน มีการ์ดจอหรือเปล่าเนี่ย ไปดูที่เรื่องของงบประมาณและราคา แต่ตัวหัวสมองมันเนี่ยเราต้องล็อกสเปคไว้ อันนี้คืองาน ไอ ที ที่จะต้อง คัดกรองอยู่ในใจไว้ก่อน อ่า สวัสดีครับ